ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดเกาะเกรียงตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ขอเชิญศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาปฏิบัติธรรมซึ่งปัจจุบันทางวัดได้มีการบูรณาการพัฒนาวัดให้มีความสวยงามเพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาปฏิบัติสมถกรรมฐานหรือเข้ามาเพื่อกราบไหว้หลวงพ่อขาวและหลวงพ่อโตเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวปัจจุบันทางวัดก็ได้ทำการก่อสร้างฐานของเจดีย์มอญซึ่งเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมเป็นเจดีย์มอญองค์เดียวที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานีได้ทำการยกขึ้นสูงกว่าถนนและบูรณาการปั้นแต่งให้กับยุคสมัยและในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 เป็นวันลอยกระทงทางวัดได้จัดกิจกรรมหล่อพระพุทธรูปเพื่อเป็นพระประธานในศาลาปฏิบัติธรรมสำหรับการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมใช้งบประมาณประมาณ 6 ล้านบาทซึ่งต้องใช้จตุปัจจัยเป็นจำนวนมากและยังไม่มีเจ้าภาพในการก่อสร้างสำหรับผู้ที่สนใจร่วมทำบุญสามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดเกาะเกรียงสาขาปทุมธานีเลขที่บัญชี 110-046-8765 หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 085-120-5760